สำหรับนะครับเนาะการไว้หน่อนะครับเนาะเพื่อที่จะให้กอนะครับพัฒนาลำเร็วกะมาเบิ่งนะครับเนาะสำหรับ กอนี้นะครับเนาะ ผมก็จะไว้ลักษณะแบบเดียวกันหมดนะครับไผ่อายุ4ปีคือกันเนาะนะครับเนี่ย ไผ่ที่เกิดมานะครับนอกกอจะเอาไว้เนาะไผ่ที่เกิดมาในกอจะชักยอดทำกิ่งหรือสับไปแกงนะครับเนาะให้เบิ่งเงานี่เด้อนะครับเนาะ นะครับเงานี่นะครับเนาะถามว่าเอาไว้ได้บ่นะครับเนาะกับพอเอาไว้ได้เนาะแต่ว่าก็ยังคนลอยลากลอยอยู่แต่ว่าขาบ่มีทางเลือกก็เอาไว้ได้แต่ว่านอนี่นะครับเงานี่ต้องเอาออกนะครับเนาะอันนี้ก็ พอได้อยู่นะครับเนาะเกิดนอกกอนะครับเนาะแท่งขึ้นมาจากดินนะครับตาเขาก็ บ่ลอยปานใดนะครับเนาะตาเขาก็ยังอยู่ในดินอยู่นะครับเนาะไผ่ซางหม่นมีประมาณ8ตานะครับเนาะสำหรับเงาหนึ่งเนาะครับก็ฟังละซีใส่ขวานะครับเนาะส่วนนะครับเงานี่ก็ ตัดออกนะครับเนาะชักยอดทำกิ่งซะนะครับเนาะเฮ็ดตุ่มตอนกิ่งตอน นะครับเนาะหรือสับไปแกงซะเนาะครับเนาะจะบ่เฮ็ดให้ไผ่เฮามันพัฒนาลำเนาะครับเนาะคนได้ลอยเนาะ ไผ่เฮาจะใหญ่ซ่าเนาะหนึ่งละ โตเขาใหญ่ซ่าสองนะครับตานะครับเนาะนอที่เกิดมาจากเขากะยังบ่พัฒนาเนาะครับเนาะ เฮากะชักยอดครับผมชักยอดบ่นั้นก็สับออกไปแกงเนาะครับเนาะไผ่ปี1ปี2นะครับไว้ได้แต่ถ้าปี3ปี4ต้องเลือกนะครับเนาะไผ่ที่เกิดมา เกิดจากนอกกอเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ นะครับเกิดมาจากใต้ดินเท่านั้นนะครับเนาะอย่าไปไว้ไผ่ที่อยู่กลางกอเนาะครับเนาะนอที่อยู่กลางกอสับออกซะเนาะนอเฮาจะพัฒนาลำซานะครับเนาะแล้วก็เฮ็ดให้ไผ่เฮากอนั้นบ่ดกเนาะไผ่นอบ่หลายนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเนาะเนี่ย ลำใหญ่ขนาดใดก็ซ้ำนะครับเงาได้ นอใหญ่ขนาดใดก็ซ้ำนะครับผม ชักยอดนะครับเนาะเฮ็ดกิ่งตอนหมดนะครับเนาะเนี่ยชักยอดเฮ็ดกิ่งตอนหมดเนี่ยนะครับเนาะ เพราะหยังเพราะ ไผ่ที่เกิดมาบ่สามารถเฮ็ดให้กอเฮาพัฒนาลำได้เนาะเกิดมาแล้วนะครับบ่สามารถนะครับเลี้ยงหน่อให้มันใหญ่ได้กว่าตัวเขาเนาะครับเนาะผมกะ สับออกนะครับเนาะหรือชักยอดออกเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับไผ่ใหม่นะครับไผ่ที่เกิดมาจาก ลูกเขานะครับเนาะ ต้องลำใหญ่ก็แม่พันธุ์นะครับเนาะเพราะว่าไผ่ผมบ่ใส่ปุ๋ยนะครับเนาะแต่เฮาเข้าใจว่า ไผ่ที่เกิดมาจากดินนะครับเนาะ เขาจะรับสารอาหารได้อย่างเต็มที่นะครับเนาะ เขาจะสร้างลำสร้างกอนะครับเนาะ ได้ดีกว่าแม่พันธุ์เขานะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้น แม่นว่าจะปลูกจากกิ่งตอนนะครับ คือจั่งผม แต่ว่าถ้าเฮาเลือกไว้ลำไผ่ให้เป็นนะครับเนาะ ก็คือไว้ลำไผ่ที่อยู่นอกกอ แทงมาจากดินนะครับเนาะ แบบนี้นะครับเนาะ บ่ได้โคนลอยเนาะ คือจั่งซี้เนาะครับเนาะ บ่ให้แนะนำเอาไว้เด้อ เพราะว่าตาเขาจะอยู่รอนี่ละนะครับเนาะ เนี่ยตาเขาจะอยู่รอนี่ละ เนี่ยมันจะเฮ็ดให้นะครับ ไผ่ที่เกิดมาจากโคนลอยๆจั่งซี้นะครับเนาะ เฮ็ดให้หน่อบ่ใหญ่นะครับเนาะ หน่อบ่ใหญ่นะครับ เพราะว่าตาเขาอยู่รอจั่งซี้ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ จั่งซี้นะครับเนาะ เขาก็บ่ได้เกิดมาจากดินนะครับ เมื่อแทงขึ้นมานะครับ เขาค่อยหยั่งรากเขาไปหาดิน มันก็เฮ็ดให้ลำเขาพัฒนาช้า แต่ถ้าเกิดมาจากดินจั่งซี้เนาะนะครับ เนี่ยเกิดมาจากดินจั่งซี้นะครับเนาะ ตากะอยู่ในดินนะครับเนาะ แทงขึ้นมาจากดินเนาะ เมื่อแทงขึ้นมาจากดินนะครับ หน่อเขาก็จะอุดมสมบูรณ์เนาะครับเนาะ ดินนะครับเนาะ จะช่วยนะครับ จะช่วยพยุงเขาเนาะ เฮ็ดให้รากเขา หน่อเขาแกร่งนะครับ รับสารอาหารได้เต็มที่ บ่ต้องแทงฮากลงหาดินเนาะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้น ก็เลยแนะนำให้เลือกนะครับ ไว้ลำไผ่เนาะ เลือกไว้หน่อไผ่ที่แทงจากดินเท่านั้นนะครับเนาะ เกิดมาจากดินเท่านั้นนะครับเนาะ ก็เอาไว้เป็นแนวทาง เอาไปปรับใช้ในสวนกะของเนาะครับเนาะ เอาไปปรับใช้ในฟาร์มกะของเด้อนะครับเนาะ สำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับ อยากได้กิ่งตอนนะครับ บ่ว่าจะเป็นตุ้มตอน หรือเป็นกิ่งชำ กิ่งชำพร้อมปลูกนะครับเนาะ ตุ้มตอนพร้อมปลูกนะครับเนาะ กะติดต่อสอบถามเขามาได้ สำหรับไผ่ซางหม่นเนาะ กะมีแบ่งมีจำหน่ายนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับผม อเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับ กะสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะ กะสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ